สวัสดีค่ะมิงลาบาเช่ดิเน่อะตงมมิอาเลทายสกลงมิอาลามิอาเว็บไปมะพี่บาร์เรเช่ดิเนเปเนียนนีเล่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้ดิเน่วันที่เท่าไหร่เปเนียนนีเล่ดิเน่อเลมตัวเลบุลาวันนี้ไม่ไปทํางานหรอวันนี้ไม่ไปทํางานหรอวันนี้ดิเน่ ไม่ไปมาตั๋วบุบ่ရှင်ตั๋วหลุดเด้ซะไปทําไปทําไปทําทําซุเด้อพี่หลุดเด้ไปซุล่ะตั๋วเด้มาตาั๋ตวหลุด,ด,ดลบุไม่ไปทําไม่ไปทําไม่ไปมาตั๋วบุทําหลุดเด้ไม่ไปทํามาตาาั๋วหลบบุบักหลุดหลุดนี่ดาแหทํางานอะไรอยู่ ทำงานอะไรอยู่ทำงานอะไรอะไรปาเลอยู่นี่เดะอ่ะถวยๆอะไรทำงานทั่วไปทำงานทั่วไปทั่วไปจะอถวยๆหรือไม่ใช่ทำงานทั่วไปลาซาเกาลาเงินเดินดีไหมเงินเดินดีไหมเงินเดินลาซาดีไหมเกาลาเงินเดินดีไหมมัมเมียบู ไม่เยอะไม่เยอะมัมเมียบูมือกางบูสั่นเนาะไม่ดีเอาเหมือนบ่ใช่ไม่เยอะมัมเมียบูโดยไปแมะอลุหมะเดแต่งงานหนักแต่งงานหนักมือสุงานเยอะสั่นเนาะอลุหมะเนี่ยงานหนักสุอลุเลเดอลุหมะเนี่ยสุหนักนี่ไปต้องษ์ใส่แลปิ่นป้ายยะติเดต้องเหนื่อยใจด้วยต้องเหนื่อยใจด้วยเหนื่อย สุดาเปลีป่ยนบ้านบ่ใช่ใจสุราสิซี่เลยเปลี่ยนบ้านย่าได้หรอันลูกก็น,นี่โน้ตถ้าชินเด้ส่วอยากลาออกจากงานอยากลาออกจากงานอยากลาออกส่วนถ้าชินได้ไ่ใช่จากงานอันลูกกันนี่จิลโลมิออันลูกก็ไม่ใจบูไม่ชอบทำงานแบบนี้ ไม่ชอบทํางานแบบนี้ไม่ชอบมันใจบูทํางานเราเราแดแบบนี้ดีโลมันล้วนละบูไม่อิสระไม่อิสระบอกอิสระสุราล้วนละแดไม่อิสระมันล้วนละบูไม่อิสระซส,ะสะอ,สอสสเอเอท่าไว้ใจเย็นเย็นไว้ใจเย็นเย็นไว้ใจสุรสทาไว้ชื่เย็นเย็นสุราเอเอไว้ใจเย็นเย็น เมื่ออกางสงหลุ้กแค่ไปเราทําดีที่สุดแล้วเราทําดีที่สุดแล้วเราสรางะโตโตกูไอ้หลวมๆใชทําดีสอกางสอที่สุดฉนะอกางสงเราทําดีที่สุดแล้วเจีซุสจะมาเลยใชดิบิโกตบบ่ใจเปลี่ยนเลยเมื่อไปไล่ไปใช